小河马需要帮忙 ฮิปโปน้อยต้องการความช่วยเหลือ 小河马总的狮子哭了，谁来帮帮我呀？小河马咧着大嘴巴哭了起来。ลูกพลับของฮิปโปตัวน้อยสุกแล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันเก็บลูกพลับหน่อย ฮิปโปตัวน้อยคิดแล้วก็ร้องไห้ขึ้นมาทันที 胖胖猪、小兔、小猴听见了小河马的哭声。小河马，别哭了，我们来帮助你。หมูอ้วน กระต่ายน้อย และลิงน้อย ได้ยินเสียงร้องของฮิปโปตัวน้อย อย่าร้องไห้นะฮิปโปตัวน้อย พวกเรามาช่วยคุณแล้ว 天快黑的时候，石头的红狮子终于摘完了。瞧，小河马笑得最开心了。เมื่อฟ้ามืดลง ในที่สุดก็เก็บลูกพลับสีแดงสุกเสร็จ ฮิปโปตัวน้อยหัวเราะอย่างมีความสุขที่สุด 小河马挠挠头，大家能不能再帮我一个忙？什么忙？胖胖猪奇怪地问。ฮิปโปน้อยเกาหัว พวกคุณช่วยฉันอีกอย่างได้ไหม ช่วยอะไรเหรอ หมูอ้วนถามอย่างแปลกใจ 小河马说：“大家愿不愿意和我一起尝尝今年的柿子，甜不甜呢？”ฮิปโปตัวน้อยพูดว่า พวกเรามาลิ้มชิมรสความหวานของลูกพลับปีนี้ด้วยกันดีไหม 原来是这个忙呀！小伙伴们开心地笑了。ที่แท้กินลูกพลับนี่เอง ทุกคนหัวเราะกันอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ